ถึงแล้วครับถึงแล้วมือแรกของวันนี้ที่เกาะจำเหนือคลองกระบี่มาที่ร้านนี้ครับมาม่าฮาลาลฟู้ดเกาะจำนะครับไทย noodle soup นะครับบังแฟดมาถึงแล้วครับผมร้านนี้บอกเลยนะครับเขามีเมนูเด็ดๆเล่ครับเล่ครับเล่ครับก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออาหารทานลงทานเล่นมากมายหลากหลายกว่ายี่สิบเมนูครับพี่น้องเออมาครับถ้ามาเกาะจำก็นึกนะครับได้นึกถึงร้านมาม่าฮาลาลฟู้ดเกาะจำทางขึ้นไปท่าเรือมูตู้มูตู้ นะครับผมอ่ะมามามาถึงเวลาที่เราจะต้องชิมที่จะต้องทานอะไรบังแฟดสั่งพิเศษนะครับใส่หมดเลยมีอะไรในร้านนี้ใส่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 เหลือกเส้นหมี่มานะครับ อืม ละมา นะครับก่อนกินก็ต้องบิสมิลลาห์ทุกครั้งนะทุกคนบิสมิลลาห์กันเห็น อืม ร้อยร้อยนัดร้อยนัดเอ็นก็ว่ากันว่าร้านนี้ร้อยพอมาถึงแบบก็ร้อยจริงนะพี่น้องเออ อืมวันนี้มาถึงแล้ว สุดยอดต้นต้องตามมาเลยอืม อืมอืมอืม มามาแล้ว อืมกูด